กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้องซ่าค่ะน้องซ่านี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลาค่ะ ไปหาปลาก็ได้ปลาค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพิเศษรอบนี้น้องซ่าเพิ่นว่ามีผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้ค่ะท่านผู้ชม3โต2ขุมโตแดงจึ้งครึ่งค่ะ ตัวเลขของน้องซ่าสิเป็นตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องซ่าพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องสาเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวมาว่าน้องสานี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้แนวทางตัวเลข เด็ดค่ะท่านผู้ชมรอบนี้มาฝากท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางของน้องสาแล้วก็แนวทางความฝันของน้องสาสิเป็นไปเป็นมาจังใดก็ให้น้องสาเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ น้องสาฝันว่าจังใดคะ
ฝันว่า โอ้ย ใกล้เลขออกแล้วบ่มีตัวซื้อนะ มันจั่งใดบุไปนอน
ค่ะ
ฝันว่า เล่นอยู่กับหลานดีๆนั่นล่ะ มันเป็นโขดหินเนาะ มีตั้งแต่หินก้อนแดงๆนั่น
ค่ะ
หินสมัยโบราณเดี๋ยวนี้สิบ่ค่อยมีแล้วเขาเอาไปทุบแล้วเนาะ บาดนี้ หลานนั่นเล่นเล่นไปเล่นมาว่า น้ามาเบิ่งนี่ปลานี่เพิ่นว่าปลาซิวนี่เอาอยู่บ่ปลาซิวน้อยเพิ่นว่าปลาตัวน้อยเพิ่นว่าอู้ปลาตัวน้อยจักสิเอามาหยังก็เลยว่านะแต่ว่าก็บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งนำเพิ่น
ค่ะ
บาดนี้ คิดไปคิดมาว่าย่างไปเบิ่งนำก่อนนะเป็นจั่งใดคือสิมีปลาซิววะย่างไปเบิ่งแล้วว่าน้ำมันข้อนจั่งซี้น้ำมันบกจั่งซี้นะ ปลานั่น ปลาซิวน่ะก็ลอยเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยเอามือ งม เอามือ ซาวในขี้ตมเบิ่งก็ได้ปลา
เลยปลาหยังเศร้าหรือขี้ตุ่ม
ปลาเป็นปลาตอง ปลาตองห้าตัวโอ้ยพอดีได้กินแลงว่ะ
ปลาตอง
บาดนี้ ซาวหาปลาอยู่เนาะปลาน่ะมันมุดในขี้ตมซาวไปซาวมาบัด มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าบ่เฒ่าแรงประมาณสิ50เข้า60น่าสิ60ปีนี่ล่ะคิดว่า ผู้เฒ่านั่นแต่บ่แม่นแบบว่า
ค่ะ
แก่ผมหงอกไปเลยจั่งซี้นะวัยกลางคนจั่งซี้นะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยยื่นกระดาษให้เพิ่นว่า เพิ่นนั่งอยู่โขดหิน ซอมเบิ่งเราหาปลานั่นแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่า
ค่ะ
สังเกตอยู่ว่าหางตานี่มีคนนั่งเบิ่งอยู่จั่งซี้นะ
ค่ะ
หากบ่ได้แนมไปเบิ่งเนาะแนวคาแต่ซาวหาปลาจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้พอหาปลาเสร็จแล้วก็เลยเงยหน้าขึ้นไปเบิ่งพอกินอยู่บ่เพิ่นว่า
เพิ่นถาม
พอ แม่นพอกินอยู่บ่พอกินอยู่บ่ปลานั่นก็เลยว่าพออยู่แม่ใหญ่ได้บ่หลายดอกได้ห้าโตก็เลยว่าจั่งซี้นะเอาไว้ลาบแลงก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
คันซั้นคันบ่พอกินก็เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นยื่นให้เป็นกระดาษ เพิ่นยื่นให้เป็นกระดาษก็เลย อั่นเอามาพีเบิ่งหลังหาปลาแล้วนั่น
ค่ะ
พีออกเบิ่งเป็นเลขสองขุม โตแดงจึ่งครึ่งในกระดาษ
เพิ่นว่าพ่อกินบ่เพิ่นถามสิบ่ค่ะ
เพิ่นว่าพอกินบ่แต่ว่าในความฝันเจ้าของก็เป็นคนโลภเนาะก็เลยว่าพอได้ส่ำใดก็พอส่ำนั้นจั่งซี้นะในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นว่าคันบ่พอก็เอาตัวนี้ไปอีกเพิ่นว่า เพิ่นก็เล่ให้เป็นกระดาษตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
อืม
บัดนี้เจ้าของก็กำกระดาษมาเรือนแล้วปลานั่นก็ได้มาห้าโตแล้ว มาเปิดตู้เย็นอีก โอ้ย อั่นกันก็ฝันว่าฝันดีแล้วเนาะมีแนวกินแลงแล้วจั่งซี้นะ
ค่ะ ฝันว่าได้เนาะ
ค่ะ
ว่าสิเอาไว้ลาบกินแลงเนาะได้ปลาตองบาดนี้ มาฮอดเปิดตู้เย็นเห็นไก่ซักดอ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 กอยู่
ไก่ซักในตู้เย็น
ไก่ซักในตู้เย็น ไก่หนุ่มนี่ล่ะบ่แม่นน้อยแรงบ่แม่นเฒ่าแรงจั่งซี้นะหัวแตกจั่งซี้นะ
ค่ะ
หัวแตกแบบว่ามันสิขาดใจตายเพราะว่า อั่นแนวไปตีหัวมันคิดว่านะบ่รู้ว่าไผมาไว้ในตู้เย็นนะว่าสิเอาปลาไปเข้าไว้ช่องฟรีซนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดก็เลยว่าคันแม่นว่าสิตีเป็นเลขก็สิตีเอาปลาเนาะ
ค่ะ
ปลาก็แปด
ค่ะ
ปลาแปดแล้วก็ห้าโตก็สิเป็น85กับไก่ในตู้เย็นนี่ ไก่ก็เก้าเนาะ
ค่ะ
หัวแตกก็ห้า
ค่ะ
85 95เข้ากันซะกับเลขปลา <laughs> เข้ากัน
85
8595
แม่นค่ะ กับบัดนี้เลขแม่ใหญ่เฒ่าให้นั่นโตแดงจึ่งครึ่งนั่น740เลข740กับ945
740กับ945เป็นตัวเลขที่แม่ใหญ่ผู้นั้นที่เพิ่นเอิ้นถามแล้วก็ย้านบ่พออยากพอกินเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ พอกินบ่เพิ่นว่า
แต่ว่าเลขแนวทางความฝันของน้องซันตีให้8595
แม่นค่ะ
เพราะว่าได้ปลาเนาะ ปลาห้าตัว
จ้ะ
ไก่หัวแตก ไก่นั่นหัวแตกแต่ว่าบ่ทันตาย
บ่ตายซักแด่วๆๆๆในตู้เย็น
อ๋อ ก็แปลกเนาะไก่บ่ตายก็มีผู้เอาไปแช่ตู้เย็นเนาะน้องสาเนาะ
จ้า
แต่ว่าในความฝันนั้นก็ถือว่าฝันดีเนาะเพราะว่าไปหาปลาก็หมาน
ไปหาปลาก็ว่ากลับมาจักสิกินปลาจักสิกินไก่เนาะไก่ก็อยู่ในตู้เย็นเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บ้านนี้ความฝันน้องสานั่น หลังจากเอาปลามาแช่ตู้ก็มาพ้อไก่ แต่เป็นตัวเลขตัวไหน ก็ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง
ปลานี่แปดเฮาหานี่มือเฮาก็หาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
8 5ปลานี่ตอนไปหาปลานี่
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้แม่ใหญ่อันนั้นเพิ่นให้เลขอีก เป็นอันเลขนั่นเป็น740กับ945
740 945
แม่นมาฮอดเรือนจั่งมาเปิดเบิ่งบ้านนี้ มาเปิดเบิ่งเลขนั่น แล้วนั่นไปเปิดตู้เย็นว่าสิเอาปลาไปไว้นั่น ไก่ในตู้เย็นคันว่ามันก็บ่ตายก็สิไปใส่ศูนย์ก็บ่แม่นเนาะ
ค่ะ
ไก่นั่นก็เก้าไก่น้ำเก้า
ค่ะ
บัดหัวก็ห้าหัวหัวแตกเนาะก็สิเป็น95 ปลา
ค่ะ ไก่จักโตน้องสา
ไก่ตัวเดียวค่ะ
ไก่ตัวเดียว
95 958จังซี่บ่
คันแม่นสามตัวนั่นบ่
ค่ะ
จ้า958ก็ได้
ค่ะ
เก้า
สามตัวเพิ่นก็แปลเป็น958เนาะ
ค่ะ
จ้าหามันก็ตัวเดียวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ก็ให้หมุนเอาอยู่ในหันเนาะน้องสาเนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเอาเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เนาะตัดเลนเอาเนาะหมุนหน้าหมุนหลังเอาหรือท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางใต้คลิปนำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องสามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะน้องสาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของน้องสาเนาะค่ะเนาะน้องสานี่เพิ่นให้แนวทางตัวเลขจากความฝันเพิ่นมา958 58 59ค่ะ แล้วก็เลขที่ผู้เฒ่าเขียนให้ในความฝันเนาะค่ะเนาะ3ตัวแดงจึงครึ่งนั้น740 945ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ให้หมุนหน้าหมุนหลังเอา นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของน้องสาค่ะงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของน้องสากันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ